ก็สวัสดีครับ เมื่อกี้ก็กำลังนั่งดูโหนกระแสกำลัง บอสพอลกำลังมันๆเลยนะ แต่ว่า วันนี้นะครับก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่ามันเหมือนกันก็คือทีมชาติไทยนะครับ จะเจอกับซีเรียในนัดชิงคิงคัพนะครับ โดยที่เตะกันที่สงขลาเหมือนเดิมครับตอน4โมงครึ่งนะ4โมงเย็นก็จะเป็นทาจิกิสถานกับฟิลิปปินส์ ชิงที่ 3 กันก่อน แล้วก็ตอน2ทุ่มจะเป็นทีมชาติไทยกับซีเรียนะครับ แล้วก็หวังว่าวันนี้ที่สงขลาฝนจะไม่ตกนะ เพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ย มันแบบว่าความสนุกหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ ส่วน line up ทีมชาติไทยในวันนี้ก็หวังว่าจะได้เห็นชุดเดิมจากแมตช์แรกนะครับ ก็น่าจะเป็น 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะ ก็โกเนี่ยจะเป็นปฏิวัติคำไหมเหมือนเดิม แบ็คขวาก็มิเคลสัน คู่เซนเตอร์จะเป็นเอเลียตดาเลาะกับ โจนาธานเข็มดีเหมือนเดิม ส่วนแบ็กซ้ายวันนี้อาจจะเปลี่ยนมาเป็นสัสลักษณ์นะครับ กลางรับก็วิรเทพป้อมพันธ์เหมือนเดิม แต่ไม่แน่ว่าวันนี้อาจจะได้เห็นคู่ของวิรเทพเนี่ยเป็นวิลเลียมเวเนเชอร์ก็ได้นะ ปีกขวาก็เป็นเจริญศักดิ์วงกร ปีกซ้ายก็จะเป็นอนันต์ยอดสังวาน playmaker ก็จะเป็นชนาทิพย์ส่วนหน้าเป้าเนี่ยคิดว่าวันนี้น่าจะใช้สุประชัยใจเด็ดยืนเป็นตัวจริงนะครับถ้าวันนี้ฝนไม่ตกเนี่ยผมว่า ริมเส้นด้านขวาเราเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะ ทั้งเจริญศักดิ์วงกรแล้วก็มิเคลสันเนี่ยเป็นพวก พลังไดนาโมจริงแบบไม่มีหมดขึ้นขึ้นลงลงไม่พักกันเลย อย่างแมตช์ที่เจอฟิลิปปินส์เนี่ยต้องบอกว่าทามินาสเนี่ย พังเลยนะ เจอ 2 คนนี้บุกตลอดตั้งแต่นาทีที่ 1 จนนาทีที่ 90 เลยนะครับ เป็น 2 คนที่พลังเหลือเฟือจริง ยิ่งไปกว่านั้นถ้าวันนี้ฝั่งซ้ายเนี่ย เป็นสัสลักษณ์เล่นคู่กับอนันต์ยอดสังวานเนี่ยสองคนนี้ก็ มัน ถึกอึดทนไม่แพ้ฝั่งขวาเลย แล้วก็คิดว่าวันนี้ถ้าเป็น line up นี้นะครับทางด้านซ้ายด้านขวาของทีมชาติไทยเนี่ยจะสร้างปัญหาให้ซีเรียได้ค่อนข้างเยอะถึงเยอะมากนะช่วงท้ายเกมเนี่ยเราอาจจะได้เห็นสุพนัทเหมือนตา เอกนิษฐ์ปัญญาลงมาสร้างความปั่นป่วนให้ซีเรียต่ออีกได้ว่าวันนี้ซีเรียหัวหมุนแน่นอน ถ้าฝนไม่ตก ในฝั่งของซีเรียเนี่ยเขาไม่ได้เจอคู่แข่งที่เก่งอะไรเท่าไหร่ครับทากิจิสถานในแมตช์แรกเนี่ยแทบจะทำอะไรซีเรียไม่ได้เลย แล้วก็เป็นซีเรียเนี่ยที่ครองบอลได้เหนือกว่า แล้วก็เล่นดูดีกว่าเยอะเลย เพียงแต่ว่าจังหวะจบเนี่ยซีเรียทำไม่ค่อยดีไม่ค่อยคมเท่าไหร่ แล้วก็วันนี้ก็น่าจะมาในแผน 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับ คาดว่าน่าจะใช้ชุดเดิมนะครับ ใช้ line up เดิมนะสำหรับซีเรียนะ ไม่ค่อยรู้จักใครเท่าไหร่เอาเป็นว่าตัวหลักๆของเขาเนี่ย มามุดอาวัสการ์ดโมฮัมเหม็ดออสมาน โนอาเชอร์มาน อะไรพวกเนี้ยผมว่าก็ได้ลงหมดนะ แล้วก็คิดว่าวันนี้รูปเกมของซีเรียน่าจะกระชับมากขึ้น แล้วก็ดูมีมาตรฐานที่สูงขึ้น คิดว่าวันนี้ทั้งคู่เนี่ยน่าจะสู้กันได้สนุกสูสีนะครับ เพราะว่าแมตช์แรกเนี่ยซีเรียเขาไม่ค่อยกดดันอะไรเท่าไหร่นะ ส่วนไทยเนี่ยก็ค่อนข้างยากลำบากในการเจอฟิลิปปินส์นะไม่ได้เพราะว่าฟิลิปปินส์เก่งนะ แต่เพราะว่าเจอสภาพสนามที่มันแบบแฉะฝนตกอ่ะทำให้การเล่นของไทยอ่ะที่อิชิวางแผนไว้ตอนแรกเนี่ยมันพังมันผิดมันพลาดไปหมดเลย แต่ก็ยังโชคดีครับที่เราโดนตีเสมอแล้วก็กลับมาชนะได้ 3-1 นะครับจาก แบบความขยันความตั้งใจของนักเตะล้วนๆนะ แล้วก็ต้องบอกว่าแมตช์นี้ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยแล้วถ้าเป็น line up ที่ผมคาดการณ์เนี่ยคิดว่าวันนี้ครึ่งแรกมันครึ่ง 2 ก็มันซีเรียเนี่ยเขาเป็นนักเตะอาหรับตะวันออกกลางนะครับก็จะมีความสามารถมีชื่อเสียงเรื่องการเอาตัวรอด1ต่อ1อะไรกันอยู่แล้วแหละแล้ววันนี้ไทยอาจจะต้อง press ใส่ซีเรียรัวๆนะเพราะว่าถ้าไม่ press เนี่ย1ต่อ1อ่ะสู้ซีเรียยากแล้วก็ ด้วยขนาดของร่างกายอะไรเงี้ยเราก็จะ สู้ซีเรียยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นระบบทีมเวิร์กกับระบบ pressing ของไทยเนี่ยจึงเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะทำให้ไทยเนี่ยเป็นแชมป์คิงส์คัพครั้งนี้ได้ครับแล้วก็คิดว่า วันนี้น่าจะไม่มีอะไรที่มัน พลิกโผนะไทยเนี่ยน่าจะเฉือนเอาชนะซีเรียไปได้สัก1-0หรือว่าสัก2-1นะ